สรุป นะ สรุปนะ สรุปเนี่ยนะครับตัวของ รายวันเนี่ยนะฮะ จะบอกว่าเป็น sideway หรือ sideway down ก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะ แต่ไม่ใช่ sideway up แน่นอนนะ เป็น sideway นะครับก็ มันยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เพราะนั่นคือยังเป็น sideway down อยู่ นะครับ ก็ยังอยู่ในตัวของ downtrend อยู่ รายชั่วโมงเนี่ยนะครับสัญญาณก็คือยังทรงๆก็คือตัวของ oscillator ก็ยังไม่ได้หลุดกันใช่ไหม oscillator ยังไม่ได้หักกันลงมา ยกเว้นตัว1ชั่วโมงครับตอนนี้คือดูภาพรวมแบบรายชั่วโมงอ่ะ4ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็คือยังไม่มีการเปลี่ยนแล้วกันสัญญาณยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สัญญาณ rebound ยังไม่เปลี่ยนนะ แผ่วบ้างครับแต่ยังไม่เปลี่ยนสัญญาณ rebound ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ส่วนรายนาทีเนี่ยนะครับ รายนาทีเลยนะ อันนี้ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับถ้า30นาทีจะมีสัญญาณ เขาเรียกว่า สัญญาณแผ่วลงมาหน่อยใช่ไหม โอเค แต่ถ้า15นาทีอันนี้คือเหมือนจะกลับมา rebound อีกรอบใช่ไหมฮะ ก็อาจจะเป็นได้ครับแต่ว่าก็คือมันสัญญาณมันแผ่วลงแล้วกันนะในรายนาทีนะครับ แต่รายชั่วโมงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือยังเหมือนกับว่ายังมีแรง rebound อยู่นั่นแหละนะครับ แต่รายนาทีเขาบอกว่ามัน โมเมนตัมมันลดลงแล้วกันครับ โมเมนตัมในรายนาทีมัน ลดลงนะครับโมเมนตัม ลดลง เงินบาทอ่อนใช่ไหม หรือยังไง บาทเท่าไหร่ครับ46 518 520เนี่ยตรงกันเป๊ะเลยเนี่ยเห็นไหม520อันนี้530ใช่ไหมฮะ เนี่ย นะครับวันนี้ก็คือราคามันไม่ได้ชาร์จนะฮะ ไม่ได้ชาร์จราคา สมาคมก็คืออันนี้ราคาตามทองนอกเลย51480 530นะครับ แนวต้านง่ายๆครับ ก็คือ ตีว่า 65 ก็ได้ นะครับ บริเวณ เอ๋ ไม่เท่ากันนี่หว่า <laughs> มันไม่เท่ากันไม่ใช่เหรอเนี่ย อันนี้ 69 ป่ะ อันนี้เท่าไหร่ สูงสุด 69 ผมเขียน 69 ก็ได้ 69 57 33 มันก็ต้องลดลงหรือเปล่าล่ะ 1 62 ไปแล้วใช่ไหม งั้นก็ 60 โอเค แนวต้านเป็น 3360 นะครับ แล้วก็ เขียนเฉพาะเผื่อกลางวันนะครับ เดี๋ยวกลางคืนค่อยมาอัปเดตนะฮะ ก็ไป 75 แล้วกัน นะครับ 60 ก็ 51 500 75 ก็ 51 650 แนวรับนะฮะ ที่เห็นตรงนี้ครับ 46 45 48 50 50 ลึกไปไหม 48 กำลังดี 3348 อือฮึ 48 ก็คือบนยอดนี้เลยนะครับ แล้วก็ ข้างล่าง คิดใหม่ก่อน เดี๋ยวนะ คิดใหม่ก่อน โอเค นะครับ เป็น 15 ที โมเมนตัมอยู่ประมาณนี้ นะฮะ 15 ที โมเมนตัมมันจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้ นะครับ ตีไว้ก่อน อยู่ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ ก็ เน้นก็จะ 45 แล้วเนาะ ล่างสุดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวใช้ฟีโบก็ได้ หาแนวรับยากจังเลยวะเนี่ย เดี๋ยวใช้ฟีโบดีกว่า หาแนวรับยากนะครับ ตรงนี้ 23 พอดีก็คือบริเวณ 45 แก้ไขนะฮะ แล้วก็ 33 เนาะ 45 กับ 33 โอเค จบ ใช้ฟีโบจบ เลิกเถียง ใช่ไหม เลิกเถียงกัน ใช้ฟีโบจบครับ เป็น 45 กับ 3333 โอเค ผมว่าฟีโบนี้เชื่อถือได้สุดๆแล้วฮะ ฟีโบอะ ตอนนี้ก็คือถ้า 45 45 ตอนนี้ 520 45 เท่าไหร่ลบ 9 ป่ะ 11 11 110 400 พอดี 51,400 โอเค 333 อ่ะ ลบไป100ครับ 51,300 โอเค จบ นะฮะ โอเค ก็คือตัวของแนวต้านนะครับ ก็จะมี 60 นะครับ ก็คือดูจากตัวของยอดที่มันต่ำลงครับ ก็คือน่าจะไม่เกิน 60 นี้นะครับ แล้วก็ถ้าพ้นขึ้นไปได้ครับ มี 75 นะฮะ 75 นี้คือตามฟีโบนะใช่อันนี้คือเป็นแนวต้านของฟีโบครับ 75 ก็คือที่ 61.8 นะครับ 61.8 จะเป็นประมาณ 75 นะครับ ส่วนแนวรับก็วัดฟีโบเหมือนกันครับนะครับ มันก็จะมีที่ 45 ก็คือบริเวณนี้ แล้วก็ 33 ครับ ก็คือจะเป็นข้างล่างตรงนี้เนี่ยซึ่งมันจะเป็นลิงก์กับตัวของยอดก่อนหน้านะครับ มันจะเป็นลิงก์กับยอดนี้เนี่ย33 คือยอดนี้นะฮะมันก็คือโอเคนะครับ ทุกจุดมีความหมายครับของฟิโบนัชชีนะผลตอบแทนต่อความเสี่ยงครับ ข้างบน 56 ไป 75 มี 19 ใช่ไหมครับ ข้างบนมีบวก 19 นะครับ 20 ก็ได้อ่ะตอนนี้ 55 ข้างล่างไป 33 นี่ก็คือเป็นลบ 22นะใกล้เคียงกันนะครับ สรุปเลยนะครับก็คือตัวของระยะสั้นตอนนี้ time frame สั้นเนี่ยนะครับ time frame สั้นก็แผ่วครับนะส่วน time frame ระยะกลางก็ทรงตัวอยู่ฮะระยะยาวไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ก็คือเป็น sideway down นะครับเพราะก็คือ ถ้าแผ่วกันก็รอดูสถานการณ์สักพักครับ แนะนำว่า take profit ก็ได้ครับสำหรับใครที่กด buy มา take profit ครับ กดปิดทำกำไรไปนะครับ ส่วนใครที่รอ sell รอต่อไปครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม